สวัสดีหรือสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง fc เบิร์ตสุขูสุคนทั้งอยู่ทั้งประเทศลาวและกับประเทศไทยพี่น้องเมื่อนี่กับมาพบมาพบกับสองบัวเงินบานาคือเก้าหากินตามป่าตามดงเนาะตามธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องมียังเดที่สิใดจากป่าจากธรรมศาสตร์มื่อนี่สิใดยังเดือกะสีมีพักนอใหม่และก็อีย่งเนาะที่สิใดจากป่าเมื่อนี้ อยู่บ้านนอกบ้านหาง่า,งายกินง่ายเนาะใช้ชีวิตแบบง่ายๆอย่าพักหกญ้าไปมียังหาได้ก็หาเนาะเพราะว่าอยู่บ้นานเฮาอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องก่อนสิไปรับชมคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบอ่พลาดคลิปใหม่ๆของบัวเงินที่สิลงไปพี่น้องสิมีแต่คลิป บันออกบันหน้าสีและสีท้ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิง่งได้ชมกับคลิปวิธีชีวิตเนาะพี่น้องเลยไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปหับส้มกันเลยมาสีด่ายัางแน่มือไปยุ่งขนาดแค่นี้เว้ยยุ่งไลี่พี่น้องแนงก็เอาเบิดเนาะบบเลือกโคตเต้ดานะแนงมันเอาเบิดพี่น้องเลยมือเนี่ยโบเลือกเลย นกใหม่ลายนกใหม่ลายเด้อจะมีคนพี่น้องนกใหม่ลายมันจะโบกคือนกใหม่ไพ่เนาะนกใหม่ไพ่มันโบกมีคนปล่เอาเสียมมาน้ำอีกหรือบล่อยเอาฝ้ามาน้ำก่อนม้าเทบนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เช่นอย่างนกหนูกระแต เลยก็ฟังฝนหรือโจนฝนเลยก็ไก่ปลาเนาะที่สุดก็เหม็นไก่ปลาเพราะว่าพังนั้นภากนั้นจะเป็นทงทงหน้าทงหน้าแลยกับผัเบื้องนั้นจะเป็นหมู่บ้านเนาะหมู่บานเนานลยก็เที่วนี่จะเป็นเบวาอ้อมหอบนี่จะแป้นเบิดนะเพราะว่ามีแต่แทวนี่นะยัมันยังเป็นปลาที่เขาบุกเบิกบ,บทันสำเร็จพี่เนาะ เดี๋ยวจะเป็นดินที่เขาจับจองเบิดแหละแถวนี้เดี๋ยวจะค้องเขาบท่านบุกเบิกสํสำเร็จอ่อนเลยวรับพท่านมีเปาหมไม้บาสิเฮ็ดยังเนาะที่ทำหน้ากะมีเพียงพอแล้็เขากระเฮ็ดได้พออยู่พอกินพี่น้องเลยก็เลยแถวนี้ยังเป็นป่าอยู่ก็ยังดีเนาะก็ยังดีแบบหนึ่งเอาได้ฮะเก็บพักคักหน่อยยังพอได้เนี่ยพอง่ายเนี่ยพี่น้องนเลย อันว่าเขาลุดมเมือเ่อลุดมเมื่อแถวนี้บุกเบิกเมือเ่อนี่เหาสีหาหน่อไม้นี่กระยาเนาะหาหนุ่มใหม่นกระยาเพราะมีเพามีบอนสีหาแหละถ้ามันเปลี่ยนเมื่อคือประเทศอื่นนี่มันสีหากยากเขาปลาที่มีแต่ปลาเนี่ยอื่นมีแต่สีปลูกไวหรือจังสีได้กินหน่อไม้อันนี้มันยังโศกดีที่มันยังมีกอไผ ป่าไปบอนเก็บพักหัก้าบอนควายกินยาแ่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเนาะยังสุกดียังมีบอนอยู่ไปเลกะนีผ้าพี่นองมาเบิ่งอีกนี่จะเป็นมันเนาะแต่โบงเงินกาโบหัวสีเป็นมันอีกตวแต่ว่าเป็นกินมันอันนี้กัวใหญ่เงีงย้ยเอาได้ไหม เบื้งไม้นี่เนาะใบมันลักษณะใบมันก็เป็นมนมนแล้วก็คือกาัวใจสีคือใบโพนะนี่มันจะเป็นสีนี่แตว่บาบบฮูว่ามันอีสัง่งเนาะคู่เตวามันแต่บโบฮูซือคู่โบเมตเนาะบบฮูว่ามันอีอย่างนี้มันเป็นเครือเป็นเครือสีนี่แหละพี่น้องพุทธเนี่ยัวใหญ่เงาเลยพี่น้องเลย มันเป็นเคือเป็นเคืออะไรมันไต่ขึ้นเลยตามพวกหม้ช้างแหละพุ่นมันเป็นเครือเ,เออาาเลย,ลเเเลยแทบนี้จะมีลายมันแนวนี้เนาะจะมีมันแนวนี้มีลายอยู่ตาแทบนี่ติดใบเบิ้งน,นี่คือมันเนาะเตเบ,บหูว่ามันอีซังพี่นองเอฟซีทาเบิ่งแล้วก็สวยในน้ำเนี่ยเนาะลักษณะกกมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุีัเนาะนี่ มันเป็นสี่เหลี่ยมจังุีันะเต้าบุ้งว่ามันอีสังหะแหละคู่เตาว่ามันมันทีเป็นกินได้เนาะเขากินได้พี่นอ้องที่ซับเอาอยู่ตนเนี่ยก็คือนกใหม่ไ,ไพ่ไ,ไพ่บงพี่น้อง,อองมีคนหะแหละนกใหม่ไพ่บงลื่นนกใหม่ลายพี่น้องบุคือนกใหม่เพชรนกใหม่เพชรมันจะบ่มีคนลายปั่นเนี่ยอันนี้จะมีคนลายเนาะ โอรไกนกินและกกมันก็คือสีนี่แหละก่อมันเนาะก่อหน่อไม้ไผ่บงหรือหน่อไม้ไล่แหละพี่น้องเลยอะเลยต้มมอนมาต้มกระหิดแกงนเนาะหาสีปลาเถยบ่านผู้แหละไปพี่น้องไปบ่อนไหมนี่พี่น้องผู้ดีเห็นอีกเบบ่า ลำกระบุกเนาะเลยว่าลำอีหลอกนั่นแหละนี่กินได้เนาะนี่มันบานเลยลักษณะ,ะมันเป็นแีมาเบิ่งเนาะนี่ลำใหญ่สูงจนเพียงหัวกับบัวเงินเลยนี่นี่จะเป็นลำอีหลอกเนาะนี่ใบมันใบมันก็จะเป็นจังสีพี่น้องเลยใบายงามเลยเนะาะใบมันนี่นเนบิ่ง ตามงานอยู่ถึงสีโลคือบานบัวเงินเตือนว่าลำกระบุก,กนเนี่ยจนเพียงหัวกับบัวเงินพี่น้องเอ้ยเบิ้งลำใหญ่เบิง้งสุกงเบขามมอเบิ้งลำลำมันนี่นี่งามพี่น้องเอ้ยลำกระบุกสมกับว่าลำกระบุกอีลีเบิ้งนี่ทั้งใหญ่ทั้งใหญ่เนาะนี่คือลำกระบุกเนาะพี่น้อง เบิง่งกินได้พี่น้องกินได้แต่ว่าเฮ็ดตองให้มันถือวิธีพี่น้องเวลากินมันกระตรงใส่ทุงมือเนาะ,ะเวลาเฮาเอาเปลือกมันออกนี่นะหรือว่าอันนี้นี่แหละฟูดเปมือกมันออกหรือว่าอันนั้นแหละแล้วเอาไปต้มเนาะเพราะว่าบอกให้มันคันเนีมันคันได้กินอันนี้ลำอีหลอกลำกระบกมีายแตบบ่มีพี่น้องเอ้ยพูด เบิ้งแม่กกจนเพียงหัวกับหัวเงินยืนจนสามกันพุนะ่นน่ะไปเดี๋ยวไปเบิ้งใหม่บอนใหม่ซิมียังแน่อยู่ป่านี่นี่พอดีเห็น,นี่ใหม่อันนี้มาร์กอันนี้นี่พอดีมันเป็นกินพี่น้องนี่มาร์กใหม่นี่เป็นกินเด้แล้วมันซุกกินอยา่างรสมันหวานเปรี้ยวๆจังหน่อยเนาะ ถ้ามันสุกไงถ้นนามันโบสุกยังสีหมากยังเคี้ยวสีเอากินมันจะเปรี้ยวมันจะสมเนาะหมากอันนี้นี่ลักษณะมันเป็นจะสีพี่นอ้องแต่โบหูซื้อ่าหมากอีสังภาษาลาวกะหูโบเมิดเนาะพี่แต่ให้พี่น,อน้องในเบิไในสม้มมันเป็นเอากินได้หมากอันนี้มันรสมันจะสมสม,สม,สมน้อยหนึ่ง เปรี้ยวถ้ามันสุกหยุ่งเว้ยตาหมดบิ่งตีหยุ่งขนาดลักษณะกุ๊กมันก็นเป็นจังสีพี่น้องใบใหญ่ถ้ามันใหญ่มันจะเป็นสีดำๆนิดหน่อยมันเป็นสีขาวๆนี่หม,ม,ม,มากใหม่ไปกินได้ คือมากอันนี้เขาป่าเนี่ยกินได้เบิดนี่คือเห็นต้นหม้สนิดหนึ่งเนาะที่เป็นยาได้สรรพคุณใสทั้งยาได้ยาเส้นวรัายาดียืงทองอีสังฮะแหละเนาะยาดียืงทองจุกเสียบแนนทองมันกินได้เนาะนี่ใบมะตูมเนาะเขาเอาออมันทั้ง ใบทั้งง่ามันและก็ทั้งเปลือกมันและก็ทั้งหากมันเนาะเอาใบว่าทั้งหาเลยเอามาต้มเนาะเอามาต้มเขาจะใบว่าดีหยิ่งทองอีสังเขาแหละเนาะคือมาตุม้มมาเบิ่งใบมันไกลๆนี่ใบมาตุม้มนี่คือใบมาตุ้มพี่น้อง ลัษณะของกกมันจะมีน้ำเนาะน้ำแหลมคือจึงสีนี่แหละนี่น้ำมันจะแหลมจึงสีนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่คือกกมะตุ้มที่เป็นธรรมศาสตร์ใดเออเออเออนี่แหละคือของธรรมศาสตร์เนาะที่สามารถเป็นยาใดพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่ธรรมศาสตร์สารมหาห้พี่น้อง เตโน่บักใหญ่เนาะโนใหม่ไฟเตโน่บ,าานบักใหญ่ขุดเอาขุดเอานี่แหละความต้องการของมนุษย์ก็คือพักโนใหม่นี่แหละเพาะเรียงสีบได้นี่เบิ่งพี่นอ้นองโน่บักใหญ่เนาะโน่นบักใหญ่เลย กัดผมเมันสีบกไผยุ่งบนแนว่ยนี่เอาไปเนี่ยยุ่งยุ่จังเลยพี่น้องเลยตอนสอนพี่น้องมิเป็นนองบักไงโอ้กัดขอ่ออีกแล้วว้าสีบกเป็นขิยุ่งนอนบนเนี้ เง,ง้นเด็กยังยุ่งขนาดพี่น้องกัดมือเบิรงตีนี่เขาป้านี่มันบดีเด้อพี่น้องเลยเขาป้าดูวยใครอยุ่วงเลยมีตินอมใหญ่บนนี่ดอยเลยยุ่งขนาดแค่นี้ เบิ่งเขาป้าข้างนี่โบธรรมรารดานีสิบุกไข่ยอดในอบอพีนองเอ้ยยุงกัดขนาดยุงเฮ็ดคอยขนาดเลยอเอ้ยยุงป้าในขนาดเฮ็ดคอยแล้วอันนี้จะเป็นพักอีกสนิทหนึ่งเนาะเป็นพักอีกสนิทหนึ่งที่มันกินได้แต่มันก็มีน้ำ หยอดมันนี่แหละได้ินวาครับปล่อยสังกับปลาก็ปล่อยก็ใส่ได้เนี่ยภาพอันนี้มันจะกินได้มันถึงมันจะมีน้ําแต่มันก็กินได้ผักอันนี้นะนี่ลักษณะใบมันก็เป็นเจี๊ยบสีนี่ลักษณะใบของมันมันก็เป็นจังยบสีเขาเอาหยอดมากินใช่ไหมครเอาหยอดมากินเก็บหยอดมันก่อน เขืบองนี้จะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่น้องจะเป็นหมู่บ้านส่วนเผาล่าลุ่มเนาะเขต้านซีซีจะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งสวนพังนี้ข้งนี้จะทำถนนใหญ่ไฟจะเป็นหมู่บ้านทงบัวเงินอยู่กับหมู่บ้านหนึ่งจะเป็นหมู่บ้านของส่วนเผาล่าเทิงเนาะอยู่กลองเนา เบืองน,นี้จะเป็นผาเาเบื้องใสซนนีส่วนเผาเล่าลุมก็ขยู่อศัยเบืองนี้เฮ็ดไหเฮ็ดหน้าส่วนป่าเบื้องนี้จะเป็นป่าเบิดเนาะจะเป็นป่าเบิดเ,เ,เบื้องนี้จะเป็นป่าที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแลกกระสับบ้านงัวควายอันแหละมากินยายอยู่แถบนี้เนาะ โม้ควายมันจะอาศัยกินหญ้ายามแเล็งก็คือกันอาศัยกินหญ้าอยู่แถบป่าแถบนี้และกับทางมันทั้งมนุษย์เฮานี่แหละทั้งสัตว์ทั้ทงมนุษย์เฮาได้ทำมาหากินอยู่ป่านี่คือกันหาเจบพักหักหนใหม่เนาะพอได้อยู่เบื้อไงไป